1วันในเดือนนี้เนี่ยมีวันพิเศษมากๆเลยสำหรับทุกคนนั่นก็คือวันแม่นั่นเอง วันนี้นะคะหมอก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับภาวะผมร่วงได้ยังไงนะคะ ตามมาฟังกันเลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยประสบปัญหาว่าช่วงหลังคลอดลูกเนี่ยผ่านไปสักประมาณ2เดือน3เดือนเนี่ยเกิดปัญหาว่าผมร่วงหนักมากๆเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยวันหนึ่งผมร่วงเกินแบบ100เส้นนะคะ หรือว่าร่วงมาเป็นกำเลยนะคะทำให้คุณแม่หลายๆคนเนี่ยก็เกิดความเครียดมากว่าโอ้หลังจากที่เราคลอดลูกแล้วเนี่ยนอกจากจะต้องดูแลลูกเป็นอย่างหนักแล้วเนี่ยเรายังมีปัญหาผมร่วงอีก แล้วมันเกิดจากอะไรนะคะ เราสามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ หลักๆเลยเนี่ยสาเหตุเนี่ยก็เกิดจากการปรับตัวของฮอร์โมนในร่างกายเรานั่นเองนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยในช่วงคลอดเนี่ยร่างกายของเราจะมีฮอร์โมนตัวเอสโตรเจนเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะคะ หลังจากการคลอดลูกเนี่ยตัวฮอร์โมนตัวนี้จะ drop ลงอย่างรวดเร็วนะคะทำให้เกิดภาวะของการผลัดผมขึ้นได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดหลังจากการคลอดประมาณ 2-3 เดือนนะคะ จริงๆแล้วภาวะนี้เนี่ยเป็นภาวะที่หายเองได้ด้วยนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเรื้อรังเป็นระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่คนไหนเนี่ยที่มีภาวะผมร่วงหลังคลอดเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้ เพราะว่าจริงๆแล้วภาวะนี้เนี่ยเป็นภาวะที่เกิดได้ในทุกๆคนนะคะ แต่ว่าถ้าร่วงเยอะมากๆเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าเราควรที่จะต้องอาศัยในแง่ของการบำรุงรากผมช่วยเพื่อให้รากผมแข็งแรงขึ้นนะคะ เราก็จะมีวิตามินมากมายเลย แล้วก็มีในแง่ของการทำทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณแม่ที่เข้ามารับบริการในแง่ของการรักษาตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะให้นมลูกได้ปกตินะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้มีตัวยาอะไรที่จะเข้าไปรบกวนหรือว่าจะทำให้เกิดอันตรายต่อการให้นมลูกค่ะ คุณแม่คนไหนที่กำลังใกล้จะคลอดน้องนะคะเรารู้สึกว่ากังวลกลัวว่าจะเกิดปัญหานี้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาที่ dr.orn clinic กันได้เลยนะคะ